ค่ะสำหรับในบทนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ซักประวัติ และก็การประเมินผู้ป่วยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องทราบก่อนว่ามันมีความสำคัญอะไร หรือว่ามีความจำเป็นอะไร ที่เราจะต้องสัมภาษณ์ซักประวัติผู้ป่วยนะคะ ให้ได้ข้อมูลที่เพียงพอครบถ้วน แล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะคะ ลองคิดง่ายๆนะคะว่าหากเราได้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นตามมาคะ แน่นอนค่ะ ก็คือเราก็ไม่สามารถประเมินผู้ป่วยได้อย่างถูกต้อง เราอาจจะให้การรักษาที่ผิด ให้ยาที่ผิด ให้คำแนะนำที่ไม่เหมาะสมกับผู้ป่วย และผู้ป่วยก็อาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการสัมภาษณ์ซักประวัติผู้ป่วย จึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ที่จะช่วยทำให้เรารวบรวมข้อมูลได้อย่างเพียงพอ และได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนนะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการสัมภาษณ์ซักประวัตินั้นนะคะคำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์ซักประวัตินั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่คำถามทั่วๆไปเลย เช่น คุณแพ้ยาอะไร ดูไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ซับซ้อน แต่บางคำถามก็จะเป็นคำถามที่จะต้องมีการใช้ทักษะในการถาม เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากกว่านี้ เช่นการถามเกี่ยวกับอาการและโรคที่ผู้ป่วยเป็นอยู่นะคะ ว่ามีอาการผิดปกติอย่างไรบ้าง และมีการรักษาอะไรมาแล้วบ้างนะคะ ก็แล้วแต่กรณีไป เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยา คำถามที่เกี่ยวข้องกับการรักษา ซึ่งก็จะปรับไปตามสถานการณ์ของผู้ป่วยแต่ละรายที่เราได้ให้คำปรึกษา และในส่วนของการประเมินผู้ป่วยนะคะ นอกจากที่เราจะประเมินว่าผู้ป่วยใช้ยาถูกต้องไหมนะคะ ใช้ยาแล้วเป็นอย่างไรนะคะ เราควรจะต้องประเมินด้วยว่าผู้ป่วยมีความรู้เกี่ยวกับยานั้นอย่างไรบ้าง มีความรู้เกี่ยวกับโรคที่เขาเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าผู้ป่วยแต่ละคนย่อมมีความรู้ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่เราประเมินได้ว่าผู้ป่วยแต่ละรายมีความรู้ในเรื่องใดบ้าง และยังขาดความรู้เรื่องใดบ้าง ก็จะทำให้เราสามารถให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หากเราไปให้ความรู้กับผู้ป่วยในเรื่องที่ผู้ป่วยรู้อยู่แล้ว ผู้ป่วยก็คงจะรู้สึกเบื่อหน่าย และรู้สึกว่าเภสัชกรก็เพียงแค่ให้ความรู้ทั่วๆไปแก่ทุกๆคน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่เขานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเภสัชกรกับผู้ป่วยก็อาจจะสั่นคลอน การที่เราใช้หลักการการประเมินผู้ป่วยเบื้องต้น ให้รู้ว่าเขามีความรู้เกี่ยวกับยาและโรคเขาอย่างไรบ้าง เราจะได้ให้ความรู้ที่ถูกจุด และก็สามารถให้บริการเภสัชกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ดังนั้นในกระบวนการการสัมภาษณ์ซักประวัติผู้ป่วย ไม่ใช่เป็นการใช้คำถามที่เรา pre-plan ไว้แล้ว ในบางกรณีคำถามที่เป็นคำถาม pre-plan อาจจะมีประโยชน์ เช่น เราต้องการคัดกรองผู้ป่วยเบาหวาน เราต้องการคัดกรองผู้ป่วยความดันโลหิตสูงนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วในการสัมภาษณ์การซักประวัติ เราจะต้องปรับไปตามสถานการณ์ที่ผู้ป่วยเป็นคนนำไป และไม่ใช่ทำตามในสิ่งที่เราคาดการไว้ล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นการใช้คำถาม pre-plan อาจเป็นเพียง strategy ที่เราใช้เสริมกับการซักประวัติผู้ป่วย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนก็เท่านั้นเอง แต่การสัมภาษณ์ซักประวัติที่มีประสิทธิภาพต่างหาก ที่เราจะต้องปรับตัวไปตาม context ของผู้ป่วยแต่ละราย จะช่วยให้เราให้คำปรึกษาผู้ป่วย ดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ